ไก่ทอด คู่แข่ง KFC เลยเนี่ย <laughs> ไก่ทอดคู่แข่ง KFC นี่ใช้งานมาล้านปีแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห สุดๆ ไปเลย สุดๆ ไปเลยวันนี้ไก่ทอด ไก่ทอด เป็นตากินบ่ น่ากินไหม น่ากินไหม เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้โห หอมกรอบ กรอบนอกนุ่มในทุกชิ้นทุกชิ้น เป็นยังไง เป็นยังไงพี่ กรอบนอกเหลือง เหลืองกรอบ ทุกชิ้น ทุกชิ้น ทุกชิ้น